ผมอยากจะบอกว่าทริปนี้เป็นทริปที่ผมรอคอยมานานมากนะครับ
กดยังไงอ่ะ
อัดแล้ว
อะไร
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบินนานาชาติเสียมเรียบนะครับ เสียมเรียบอังกอร์นะครับ โอ้โห สนามบินแบบใหม่มาก
สนามบินใหม่ แกะกล่อง
นะครับ เครื่องบินที่เรานั่งมานะครับ เป็นสายการบินแอร์เอเชียนะครับผม โอ้โห ใหม่จริงๆครับ ใหม่แบบ Hello this way yeah โอ้โห นี่ครับส้วมแบบ Chinese style นะครับ
หลังจากที่ผมออกจากตม.มาครับผมพอเดินออกประตูปุ๊บผมก็มองหาเลยว่าเอ๊ะคุณมิชชันนารีที่เรานัดไว้อยู่ตรงไหนนะ นู่นเลยไงครับไกลๆ
Welcome to Cambodia.
Hello.
Hi, hi. Oh, GoPro.
How are you? Yes.
Okay. Yeah. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Hello, welcome. Yeah.
Hello.
Hello.
My wife.
Hi.
Hello.
누가 수아시야? 여기?
Uh-huh.
Suwa.
수아?
Suat. Suat, yeah.
어? 수아. 어, nice to meet you.
Yes. Nice to meet you too.
<laughs>
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Very simple.
어, simple.
Yes. สวัสดีครับ และที่นี่ก็คือ River Soul Boutique Hotel ที่นี่ก็คือละประมาณ 2,000 นะครับ นี่ครับ ห้องกว้างมากนะครับ เสียงในความสะดวกก็พร้อมนะครับ มีสระว่ายเป็นสระว่ายน้ำอยู่นะครับ เป็น twin room นะครับผม
หลังจากนั้นนะครับพวกเราก็มาซื้อตั๋วนะครับเพื่อเข้าเยี่ยมชมโบราณสถานนะครับทั้งนครวัดนครธมนะครับปราสาทบายนนั่นนี่หลายที่นะครับสำหรับราคานะครับก็คือ37 US ดอลลาร์สำหรับนักท่องเที่ยว1ท่านนะครับ ตั๋ว1ใบนะครับสามารถเที่ยวได้1วันนะครับ สำหรับวันแรกที่เสียมเรียบนะครับคุณลุงแล้วก็คุณป้านะครับได้ไปรับพวกเราที่สนามบินนะครับแล้วก็ ไปทานข้าวอะไรกันเสร็จก็พาพวกเรามาเที่ยวที่นครวัดนครธมนะครับผม แล้วก็คุณลุงคุณป้าก็พาเที่ยวนะครับคุณลุงและคุณป้านะครับเป็นมิชชันนารีนะครับที่เมื่อก่อนนะครับเมื่อประมาณ20ปีก่อนได้มีโอกาสรู้จักกับพ่อแล้วก็คุณแม่ของผมนะครับหลังจากเวลาผ่านไป20ปีนะครับผมก็ติดต่อกลับไปหาเขาแล้วบอกว่าผมอยากมาเยี่ยมแล้วก็มาเจอเขาครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปชมความอลังการของนครวัดกันเลยดีกว่าครับ สำหรับบริเวณที่เห็นนะครับก็จะเป็นปราสาทนะครับชั้นแรกนะครับผมและถูกรายรอบไปด้วยคูน้ำนะครับ แต่ว่ายังไม่ทันไรครับ พอเดินเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็เจอชั้นที่2นะครับ ก็จะถูกขนาบด้วยปราสาทชั้นแรกนะครับ แล้วก็ชั้นที่2นะครับ ก็แลดูยิ่งใหญ่อลังการเข้าไปอีกนะครับผม สำหรับช่วงที่ผมมาเที่ยวเสียมเรียบครั้งนี้นะครับ เป็นช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าอากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ
สุทรงพระมหาภารตะ อันนี้ที่เป็น
และนี่นะครับก็คือส่วนที่อยู่ชั้นในสุดของปราสาทนครวัดที่นี่นะครับผมซึ่งจะต้องเดินขึ้นบันไดไปอีกสูงมากๆนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าบันไดทั้งหมดกี่ขั้นนะครับ แต่หลังจากขึ้นไปถึงข้างบนแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่าแก่การขึ้นมาเหมือนกันนะครับ สำหรับการมาเที่ยวนครวัดของผมนะครับ ก็รู้สึกว่ามันอลังการกว่าที่คิดไว้พอสมควรนะครับผม